เปแอสเชยืนยันการย้ายทีมของจันดอน บัวลภา
แล้วยังเผยไว้ว่าบางทีเขาอาจจะย้ายทีมจากอะคาเดมีซิน้อยไปปารีสวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้
ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เปิดประตูการย้ายทีมที่น่าตื่นเต้นของจันดอน บัวลภา ซึ่งเขาเชื่อมโยงต่อการย้ายทีมไปสู่ลีกเอิงนะครับ ที่พร้อมทุ่มทุนมหาศาลสำหรับคว้าตัวจันดอน บัวลภานะครับ วันนี้วงการฟุตบอลไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางทีพรุ่งนี้จันดอน บัวลภาอาจจะย้ายมาเล่นให้เปแอสเชก็เป็นได้นะครับ และถ้าเขาย้ายจริงนะครับ รายการฟุตบอลหรือว่าวงการฟุตบอลในลาวนี่คงจะยิ่งใหญ่นะครับ ฮือฮาทั่วประเทศนะครับ ถ้าเขามาจริงๆนะครับ เขาก็จะได้เล่นหน้าเป้าคู่กับเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้
But I set fire to the rain. I watched it burn as I touch your face.